ติดตั้ง Application VIU บน Chromecast ไม่ยากนะครับ มาดูไปพร้อมกันครับ ให้เราพิมพ์ใน Google นะครับ หาไฟล์แพ็กเกจ Application VIU นะครับสำหรับแท็บเล็ตนะครับ เพื่อให้การแสดงผลเนี่ยแสดงได้แบบเต็มหน้าจอนะครับผม เมื่อเจอลิงก์แล้วนะฮะให้จิ้มไปเลยครับผมนะครับ ให้จิ้มดาวน์โหลดแพ็กเกจไปเลยนะแพ็กเกจเสร็จนะครับ ให้ไปแอปพลิเคชันไฟล์อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเห็นแพ็กเกจที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับผม กลับมาที่ Chromecast ของเราครับ ไปที่การตั้งค่าครับผม ในขั้นตอนการ install package application ที่ไม่อยู่บน Store นะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องเปิดสิทธิ์ของ Chromecast เราเนี่ยให้เป็น Developer ก่อนนะครับ
ไปที่ระบบครับ
เลื่อนลงมาที่ Build นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เรากดปุ่มตกลงไปนะฮะ กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับผม ที่หน้าจอก็จะฟ้องบอกว่าให้กดอีก สาม ครั้งนะฮะสองครั้ง หนึ่ง ครั้ง และเสร็จแล้วครับผม เมื่อเราเปลี่ยนตัวเราเองให้เป็น Developer แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ install โปรแกรมต่างๆนะครับ ที่ไม่อยู่บน Store ได้แล้วนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาโหลดแอปพลิเคชันหนึ่งครับผม ซึ่งผมโหลดไว้แล้ว มีชื่อว่า File Commander นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะสะดวกมากในการโอนถ่ายไฟล์ระหว่างสมาร์ทโฟนเรามาที่ตัว Chromecast เรานะครับผม เมื่อเรา install เสร็จก็เปิดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปตรงนี้ฮะ ที่การถ่ายโอนไฟล์บน พี ซี นะครับ ให้เราจิ้มไปเลยนะครับผม และให้เรา on เพื่อ transfer ข้อมูลระหว่างสมาร์ทโฟนมาที่ตัว Chromecast กันครับผม เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราหยิบสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาครับ เปิดแอปเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ซึ่งผมใช้ตัว Chrome นะฮะ ก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าถึงตัวไดรฟ์ที่อยู่บนตัว Chromecast ได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมก็จะเซฟไฟล์นะครับไปไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ จากสมาร์ทโฟนของเราไปไว้ที่ดาวน์โหลดของตัว Chromecast อัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่เราเซฟไว้ที่ตัวเครื่องเราเองนะครับ ซึ่งผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลด เลือกเสร็จนะครับ กดอัปโหลดกันเลยครับเราก็จะเห็นแพ็กเกจของเราขึ้นไปที่ตัว Chromecast แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้กลับไปที่ตัว Chromecast นะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่พื้นที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเช่นเดียวกันครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นแพ็กเกจของเราอยู่บนนี้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมากดตกลงเข้าไปนะครับ กดติดตั้งครับแล้วกดเปิดขึ้นมาเลยครับผม เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะมี Application VIU อยู่บนตัว Chromecast กันแล้วครับ